ดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
นั่นเฮ็ดพอให้เข้าห้องน้ำได้ซื่อๆมันก็บ่ได้ปล่อยมันก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีเทื่อเนาะ
เอาทางนี้ก็ได้ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อเอฟ
กระดากันอยู่ที่ว่าดาวก็ทำบ่ค่อยสร้างเขา
ซี นะคะ
มันก็บ่มีงบเด้หัวหน้าเออมีงบเฮ็ดอยู่
หลังคาแล้วก็ต่อเติมหนามัน
แม่นไปต่อกันฟ้าแล้วก็ใส่โซล่า
สองเมตร ใส่สองเมตรนั่งกินกาแฟ
ได้เลย
อยากแล้วก็มานั่งกินข้าวเลยนะ กินกาแฟ
ย้ายนำไปเรื่อยๆแหละติ
เขายังไม่กินตอนนี้เลย
โอ้ยกินกับทั้งแบบนี้
มันล้ามันบ่โกมันมันบ่โดดมันโกดอก
<laughs> มามามาได้เวลาแล้ว
ค่ะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงนะคะแม่บ้านไปซื้อ
อย่าตุ้มหูอีกไหน
เอ้ยไปซื้อกับข้าวมาแล้วนะคะ
เจ้านะมันตุ้มหูเด้
มามื้อเที่ยงนะคะโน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 
ป้าดาอย่าใส่คลิปตุ้มหูอีกนะ
ลุงก็ยังไม่ลง
นี่คือถ่ายหลังจากของ
อันนี้คือตุ้มโฮม
เพื่อเอาเปรียบกันไปเลย
เอาตัวสุดท้าย
ถ่ายอาเทหนาผู้อื่นเว้ย
ตัวสุดท้ายเอาหนามเนาะ
มันเป็นนอนใส่
ไม่ได้แยกวงคือกัน
มากินข้าวกันนะ
เอ้
ถ่ายจากของแน่ไหม
คะ
กุละเทใส่ถ้วยให้มึงเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดคลิปขนาด ถ่ายแต่ผู้อื่น
ผู้ชายผู้ชายไปทางนี้ป่ะเนี่ยเอาไหม
เอ้ เลือกถ้วยเมื่อสองนะ อืดแล้วแม่ก็กินหลาย
กาแฟยี่ห้อหยังนี่
ลาเต้
อันเด้อาเจเป็นคนสั่ง
บ่แม่น
ลาเต้ลาเต้ลุงสั่ง
บ่แม่น
ลาเต้กะล่นค่ะว่ากะล่น
ขล้น
โอ้ลาเต้ลาเต้
จากจะบอกขล้นนั่น
ถ้าติก็มีถึงแต่ว่า
ค่อยเอาซุปงอมงอม
จากจะบอกเราบอกขล้นน่ะ ทานเอาได้คนจะไปไหน นี่เลย ถ้าเราเอานี่ก็ใส่
แม่
ไม่เชื่อเด็กน้อยนั่น
ลืมแล้ววันนี้ ไม่ได้เอาแล้วก็ไม่ใช่
เขาสิให้แล้วกัน
ตามหาอยู่นะ
คือเขาใส่พุ่งใส่หนังสิได้
ถ้าเขาก็ไม่กินแล้ว
แล้วเขายังบ่ถือมาเป็นนั้น
อืม
แม่เธอจะไปเปลี่ยนเลย เปลี่ยนวันกับคน
อืม ตอนเช้า
แม่เอาเปรียบที่กันตัวกันบ่เอาหน้าเจ้าของเอาหน้าผู้อื่น อยู่ทางหลังผู้เดียว
เราจะเป็นไงไปเนี่ยจะเป็นไง
อ่า
แล้วฉันว่าแหละ
จะได้สื่อไป
ซื้อมาเจ้าเนี่ยเจ้าแหละมันบ่มี มันบ่หุ่งกับ
เป็นแล้ว
มามา
ว่าง กินแล้วกินแล้ว
ว่าถ่ายต้องถ่ายกับถ่ายถ่ายที่ โอ้ยไปกวางอีกที่หมองเดียว
อะไรหลายมุม เอามุมนี้
เอฟซีมันก็จะได้เบิ่งหลายมุม
เออ มีไฟแน่
โอ้ย
กินผู้เดียวบอกกันเลย
ก็เลยไปถ่ายกันทั้งกันเนาะ
เอากินนี่ละไปใส่
เอา
เขาเบิ่งของผู้นั้นแล้วเขาก็บ่เบิ่งต่ออยู่แล้วเนาะ
ข้าวฟองมืดไอ้อ้าย
นี่ผู้กินน้ำอยู่บ่
เขาก็คิดว่าโอ้ถ่ายคือกันนั่นแหละเบิ่งผู้เดียวก็พอดอก
เออขอบคุณมืด อืม ปลาดาไปใส่แล้ว นี่ลาไปน้ำล้างนี่น้ำเรืออยู่นี่ อ๋อแล้วคนคนประทูอีกเลย
ลองต้น
เนี่ยเขาก็มาขอแท่นหน่อย เรื่อง
นั่งลงลุงเสือนั่งลงเออ อืม ลุง
เอาเยอะเด้อ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนครับ
ผม
ฮะแม่
ลงกับปลาหมึกมันอยู่น้ำน้ำทะเลอยู่เนาะ
อืม เอาเหรอ เอาน้องก็ไม่ถึง มันแค่นี้น้อยนึง
เข้าเฟรมทางนี้เราเข้าเฟรมทางนี้
นั่นแหละ
ปลาหมึกมันอยู่ปลาหมึกมันอยู่ทะเล
เออ
ที่มือใครล่ะแม่เพิ่นอีกบ่
โอ้ เราจะกินมะม่วงเราจะกินมะม่วงนะ
จมให้แม่อีก
เออแม่ว่าไปเลยนะมันแค่นี้น้อยนึงเอาไปโลดมันเหมือน
เออ คือจะกันตำทะเลไปนะเค็มมันก็หัว
แต่ แต่เราบ่กินเด้
เออ
เรากินเค็ม
พี่พัด
เดี๋ยวมาเรื่อยคนหนึ่งเนาะ
มาแล้วลูกมา
แต่เบิ่งหมดรถ
อย่าคันหนึ่ง
ลงอยู่บ่ว่าลงอยู่บ่ว่า
บ่ว่า บอกก็ลุกเมื่อหนึ่งแถวอะ
ยื้อออกแล้วค่ะ
เออผู้ละคนกินข้าวผู้เดียวบ่เฮ้ย กินข้าวผู้เดียวบ่เฮ้ย
มาแม่ปุ๊
มาแม่มากินข้าวกับขี่เอ้ยมากินข้าวน้ำมูแม่ มิว
ข้าวเจ้าก็มีเด้อ
มิว
เอาสุรินทร์บ่
มิว
อืม
มากินข้าว
ข้าวสุรินทร์ตักกินเลยอืม
ร้านได้
เขียวมาเร็วมาเร็ว
มันได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
กินข้าวแล้ว อืม
คือกับมะม่วง
อืม
อืมอืม ของเขา
ของไผ
นี่ไม่เอาเลย
ของโอมน้ำมนต์
อ้าว
อันเดียวนี่นี่ยังอยู่สองอันนี่
ปดาเด้
ขอถ้วยน้อยหน่อยค่ะ เอาไปโลด
ของยาที่
ที่โลของกันเอากัน
ปดาเอาละบ่
ยัง
ที่โลกันเอาอ้อแล้วกันไม่ได้ท่อมดนั่นนะ
ก็บ่บ่ใส่ นี่ดิ
เออเอาโลดนะ
มา
ที่เหลือกันเอาอ้อแล้วกันไม่เอา
ได้แล้ว
กันไม่ได้อันกันไม่ได้กินนะนะ
ถ้าหากระดาษทิ้ง
ผมน้ำมันต์บ่เอาดอกเงินก็จะก็มี
นะอันนี้ปลูกเอา
ยาที่เอาช้อนบ่ยาที่
เอาเถอะ
ช้อนช้อน
จอดห้องน้ำ
ร้อน
ช้อนสั่นเอาอยู่บ่
ไปของเขาใส่คน คือไม่ได้กินนี่บ่ เอาเงิน
บ่กินข้าวได้น่ะ ร้อยล้านวิวเลยเนี่ย เดี๋ยวลงมาเข้าน้ำแล้วก็จะเป็นเฮ็ด
บ่
อืม
งานต่อเลยนะ
ไม่ได้ช่วยนะ
มันคือเฮามาไว้เนี่ย
มันจะโดนตัว
มืด
มันบ่กล้าลงยังคิดอยู่น่ะลงอยู่บ่ว่าลงอยู่บ่ว่า
มันแกกาแฟกันเอาถูกลำ เบิ่งได้หมดก็ได้เตรียมพร้อมมาดีเด้อ
เสียมาก
มันก็มาน้ำมันก็มาน้ำถ้วยละ แมว
นี่ไม่ตะเกียบ
กินก๋วยเตี๋ยว
กาแฟเราก็ใส่ไม่ตะเกียบมาให้เรา
รส นี่ยัง
คือร้านไหนก็เต๋
เจียวบ่ ร้านคุณละกัน
อืมบาทกูราคามีต่างหลายล้าน
ก็เมาเอาเด็กเด้อ ตามมา
ตาต้องกินแต่ข้าวมันถึงจะอยู่ท้อง
กินอย่างมันบ่อยู่ท้องเลย
นี่ไงน้ำแกอยากสดน้ำ
หลวงไม่ถูกของ
มันกินแล้วมันอยู่ใส่
ยัง
กินยาก็ลงคงท้องแล้ว
กินแล้วจ้ามันไปอยู่ที่เลยอย่างไร กินแล้วมันจังไงจะคือ
เอา อยากชี้
เจ้าจะหู้ว่ากินแล้วไม่กินที่เลย กินแล้วเจ้าก็ขี้อ้อ
ภาษามา
แล้วหูแล้ว
พอขี้อ้อรวมกันอยู่ในตัวกับตรงตัวเจ้าฮาลา
ที่มา
เด้อผู้ใดน้ำบ่พอน้ำเด้อ
เจ้าด้วยอยากได้น้
อันหลังไปกระกอก
น้ำสีก็มีเด้อ
แมวเสียแล้วไม่ชอบ
อ้ายชื่นใจ อ้าย
ลาดตีเป็นสีเนี่ยบอกโอ้เขาจะเป็นนมเมื่อไก่บ่
แน่น
อ่ะไปใจเอง
เอากาแฟให้
ำก็บอกให้คน
เดี๋ยวดูลุง
เอาผสมนมใส่กันหน่อยก่อนนะครับให้สองสัตว์
เป็นอะไรอันนี้เลยเลยเห็ด
กัน
มันจะเอียงๆไปทางข้างหลังจังหวะ
เอานี่เรื่องกาแฟจะได้หน่อย
มันเริ่มน้ำน้ำทะเลโดนหด
เค็มน้อยๆนึงตีน้ำมนต์ว่ะ
พอดีพอดีพอดี
ไม่ว่าจะกิน
เป็นแบบนี้แหละมันยังบ่เปลือง
มันเป็นอะไร
สองโมงครึ่งนะคะทุกคน
ขายมันยังบ่เปลือง
ไอ้น้ำมันบ่
น้ำมนต์
ไปกิน
เอาเอาไปเลย
ยังก็กิน
โอ้ยผักกะหยาวหลายหลายเจ้าก็บ่เก็บมามื้อนี้นะ
เอาไปจะไปเก็บให้
ไป
มันหนอกกระไร
มันขัดคำเข่าเจ้าอยู่บ่ ไปไปกับ โอ้ยจักสิบยอดก็ยังดี เอาคนผ่ากันผ่า
มันหนอกกระไรฮะ จะเป็นแนะนำ
ผักกะหยาเมื่อนั้นวานมาก็ไปปิดวาล์วน้ำตัวเว้ยผักกะหยายอดเต็มบัดนี้
น้ำหัวมันตายไหม
ไป
หนอก
นี่เด้
แล้วปลูกอยู่ห่างมอง
ใส่หมดขึ้น กินนะแม่ยาจี้นะแม่ หมดนะแม่ มักมันบอกกินหมดนะ ต้องกินหมด โอ้ยเนาะ ลงมากกันไม่กินข้าวเลยมันแบบ กินกระดอ มันยังไม่หายเมื่อย เอาก่อนปอนหน่อยเขาเห็นอยู่หมด
เฮ้ย
บอตัวดำเหลียดไหม
เห็นก็เห็นอยู่ข้างหลัง
เอามาแล้วบอ
ครับแล้วบ่เห็นเลย
อ๋อสิบสองปอนด์ตัวนี้ตัวแปดปอนด์ได้ไหม
บ่ประกาศเห็น
เข้าไปหามันบ่เห็นบ่
ไหนนอนมัน กินหวังอยู่
นี่ว่าอยู่หุ่นบ่อยู่ร้านเตียวบ่
ก้อนตลาดน้ำมัน
นี่คอนดามเลดแบบนี้เลยเขาเสื่อมนะ สิบสองปอนด์เส้นหนึ่งแล้วแปดปอนด์อันหนึ่งยาวสมัยนี้ละ
มองของมันหลาย
ว่าเห็นสองอันเห็นแล้ว
บ่เห็นเลย
นี่กระบอกนั่นก็เขาตอบมันนะอยู่อยู่หันละอยู่ก๋วยเตี๋ยวนั่น เจ้าที่ไปหาเด้อหาบ่เห็นแล้วบ่ต้องมาเด้อ
ใจอยู่ร้านอื่น
เออ มันไม่ได้เป็นสัง
เอาก็ไปหาเบิ่งนี่ค่ารูปเป็นตัวอย่างเห็นแล้วนี่นี่ค้อนสิบสองปอนด์ใหญ่นี่นี่
เพราะว่าไปบ้าน
แปดปอนด์มานี่
ตอนนั้นไปเฮ็ดงานอยู่ อยู่ร้านอื่น
เออเขาเจ้าน่ะสุดนางรำสุดเจ้าน่ะกองผมน่ะจ้าผู้ใดน่ะ เก็บของน่ะยัดยัดยัดกันไปเวลาถามหามีเห็น
ก็ค่อย แต่มันแก่กว่ากับจูนางรำไม่ได้อยู่เด้อหัน
เกแล้วเนาะสุดเจ้าสุดนางรำทับไปเบิดเนาะมื้อน่ะขอยเข้าไปหาน่ะ
ไม่ได้ทับ ไม่ได้ทับอยู่คนละอัน้
โอ ย มื้อน่ะขอยเข้าไปหาโอ้ยอยู่นี่เนาะว่ะขอยหาอยู่เนาะมื้อนั้นน่ะ
จูนางรำทุกคนก็อยู่นอกเลย
เขาต่อน่ะมันมืดบ่น่ะ หาเขาต่อทางล้านนี่มืดว่าอยู่หันล้านแล้วเฮาฟื้นแล้วว่าซั่นมา โอ้
อยู่ได้
ยมันจะสุดนางรำถมอยู่
เจนะ
ลือออกยังเห็นนี่แปดอันนี่เขาเอามานี่นะ โอ้ยปลาหน่าน้อยเอ้า
เอามาป่าหน้าน้อยนะว่ามันเจ้าจะคือจำไม่อิ่มนะ
โอ้
ก็เห็นที่จ่ายนะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวข่อยใส่ บ่มี
จะมีบอกว่าอ่างก็เสีย เจ้ากระลาย
ก็มันเลย
เขามีจากลูกเสือมีเอา ลูกเสือเราเรามีเอาแล้วอายก็น้องเราก็เลยมีเอาเขามีบอกเลย
แล้วพูดจริงป่ะนี่
เอาอีหลี
เอ้าเหรอ
ไปตั้งไปตั้งทุกที่ในก๋วยเตี๋ยว
เอากระด้านมัน มันบ่มีหลายด้านเนาะ
ไม่เป็นไร
แวะพุ่นแวะพี่บ่ได้กินง่ายแล้ว
ร้านที่จะพีกับมดกับที่ร้านเนาะร้านเนี่ย
นายกูจะทำอยู่แล้ว
ทางเฮานะ โดนโรงเรียน
การเทียบนะบ่
อืม
เปิดตามใจฉันมาลาน
อืม
ลูกค้าเขาหลาย
เก็บกับมือ
ไวขนาดปะ
เดี๋ยวเราจะ
เราจ้างไปกินหลายแล้วมันยังบ่อิ่มหมด
งามไว้
เรา
ให้มัน
ไว
สั่งเอา
อืดบ่
โอ้ย
งามไว้ไว
งามแต่เนาะยอดอันนี้
อื
โอเคเอาไป
ม ไปอย่างครั้งหนึ่งเขาก็กินน่ะนะ
ไหน
เอายาสิเอากินกับกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
บ่
อ้ายเนาะ
เบิ่งตรงๆ
ส้ม
แกงน้ำใหม่เนาะ
แจงน้ำไม้คืออยู่
หอมหอม
ป่นปลา
ตำแจ่วนะเอาใส่ใส่แมงดา
แม่นบ่
อืม
มันละส้ม
แม่นบ่
อืม
มันละส้มมันส้ม
เขาที่จะย่างอยู่นี่ที่นี่เอาไป
อ่ะ
นี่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 ข้าว
อืมเขาว่าก็กบเดียวนะ
ตำแจ่วจะไปกินสมบ่ แจ่วสมก็มีแจ่วขมก็ได้
โอ้ย
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวกับผักอัน
ปนปลาทูเนี่ยแต่เมื่อใดเนี่ย
ข้าว
ข้าว
ของพายปน
ก่อน
จะปนใส่เผลอ
เสื้อหางพระ
กระลำกับบะลวงเนาะ
เสื้อน้ำปลาเล็ก
อืม ข้าวข่อยกินกะเหล่ากะลำสดนะพี่จอเนาะ
เนี่ยบัวแห้งมันกระหล่ำบวชเลย
กินกะหล่ำสด
มันก็จะหน่อย ลองเอาออก โดนความร้อนนิดนึง
ลวกมันสุก
กันเนี่ย
มันไม่ได้ทอดน้ำล้างโค้ยเดี๋ยวนี้ไปได้ในน้ำ
อันนี้เขาก็ว่าเนี่ยเนี่ยมันบอก กินดูก็บดีได้เนี่ยครับ
น้ำน่ะไปได้พูดให้เด้อ
มันมีไซไนด์อะไรครับเขาต้องกินลวกทั้งนั้น
กินเองไง
พวกที่ชอบกินตำถั่วบ่อยๆเขาบอกต้อง อืม พ่อก็เห็นว่ามากินเนาะผักอันนี้เนาะ ผักขยาเนี่ย
มันเป็นอะไรที่แปลก
โอ้ยไม่เห็นมัน
มันหอม
หมูดังดุด กินผักขยาเนี่ย
มันก็กินได้เนอนน้ำปัง
ได้คนนี้มาป้างัวเนี่ยมักกินแบบนี้เนาะครับว่า
มันบ่ได้ย่าง
น้ำปังนี่
อ้าวมันไม่ได้ยาหนามบ่
ดัง
บ่ได้
ดังมันหนา
หนังนายเอ้ยว่าว่า
ดิน ดินแข็ง
บ่เห็นน้ำยาดาบบ่
เอวอันนั้นมันน่ะ
ฟังกระดาษทรายมัน
เพดานเอวมันน่ะ เงบเงบเออมันไม่ได้ปักง่ายๆเด้อ
อันนั้นล่ำแก้วมังกรน่ะมันก็ยำกินได้ได
ขอไปสังเกตบางป้างัวกินผักขยาครับว่า
ยอดหวายนั่นก็มันกินจนหมดยอดหวายนั่นก็
มันมีญาติมาเลยเลย กินได้เบิดงัวน่ะ เก่ง
อืม
ยัง
โอ้ยรถสิบล้อมันโตหลุม น่ะมันบอก ขับไว้เดี๋ยวเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะห่างๆครับแห้งแล้ว
มีไฟแบบ มันขยอกมันจะตับ ต้องลูดไปเลย
โทรศัพท์
เพื่อน
ลงไปเลย
รบกวนหน่อยพี่ ขอบคุณมากครับคน
ลงฮะ
มันก็ขอเบิร์ดคน
เบอร์เธอเลยไปส่งแล้วในนั้นมีน้ำ
ครับ